สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศเมื่อนี้มาพบกับสอนนุ้ยกับเด็กๆทั้งสามคนเนาะเมื่อนี้เมื่อนี้พาเด็กๆมาฟ้อนเนาะเมื่อมาแสดงอยู่ในวัดวัดใหญ่ใกล้ๆใกล้ๆเพื่อนเก่าเขาเนาะ
อ่าตอนนี้ก็ ยังขาดที่ยังที่จะเทียบที่ยังขาด
แล้วก็เขาก็ได้มาเห็นอหย่างก็พระขาวเพิ่นเพิ่นระดมให้แต่ละเฮือนเห็ดพระขาวหนึ่งห้าเนาะตอนตอนนี้เป็นพระขาวมันสิกลายเพลแล้วมันเป็นตอนแรกแล้วตอนนี้ไป
ไปกัน
แล้วแล้วก็ พักที่โรงเรียนในภาคเช้าเนาะทางที่โรงเรียนในภาคเช้าก็คือว่าทุกจบลงไปในภาคปลายเอ่อภาคแรกเรากับที่มีทางโรงเรียน
ระวังรถเด้อ
เอ่อมอต้นเซโน มอต้นเซโนแล้วก็ ขอเชิญชวนร่วมตามบรรดาพี่น้องเฮาทั้งหมดทุกภาคส่วนขึ้นมาร่วม อ่าร่วม
ที่มาแต่วัดอื่นบ้านอื่นมา
อ่า กันเนาะเมื่อแรง
มุนศาสนา
ทั้งภาคปลายแล้วก็ทั้งภาคแรกก็เจ้า
ขนาดนี้
ทางลาวประจำเมืองทางแก่เจ้าอธิการวัดวัดวัดไก่รักเมืองซิโน
เออ
เรียนทานทองใสสัญญาวงศ์ดี
มายืนลูกมายืน มายืนเร็ว
เจ้าเมืองเมืองอุทุมพรที่เคารพนับถือ เรียนทานทองใจพุทธวงศาพ่อแม่
สบายดีบ่เจน
ที่เคารพนับถือ เรียนทานผู้ทานประสงค์ดี
แม่นสบายดีก่อน
พร้อมเจ้าเมืองเมืองอุทุมพร
มาแต่โรงเรียนใด
บรรดาทานการนำเมืองอุทุมพรทั้งหมด
มื้อนี้พวกหลานสิมาตานเต้นนะหยัง
เคารพ นับถือเป็นอย่างสูงและการแสดงความนับถือมายังบรรดาทานพี่น้องป้องไปเฮาภายใน
จักคนที่เต้นนำกัน
สิ่งบ้านไปสมบูรณ์ว่าเฉพาะว่ารวมกับเมืองอุทุมพรทั้งหมด
สิบคน สู้ๆเด้อจะเป็นกำลังใจให้
วัตถุประสงค์วันนี้จะ ชาติเด้อเพื่อเป็นการตักเตือนสืบต่อสารกระบวนงานเรื่องน้อยๆเฮาก็ได้ครูอาจารย์เฮาเด้อ
แม่ แม่ แม่เอ๊ะจังได มาใช้มาสัมภาษณ์แล้ว
เออก็จะได้
ติ๊กต็อกนี่
สืบต่อ เอออยู่ในวันศาสตร์ที่สองธันวาเฮานี่แหละ
เมื่อยบ่เมื่อยบ่
เอาใจใจได้ไปนอนบ่ได้ก็ได้ที่เป็นเพลงเนาะ
เมื่อยแห้งบ่
จังใดรู้สึกตื่นเต้นเวทีอยู่บ่ ใครตื่นเต้น
ตอนนี้เขาก็มาแต่วัดแล้วเนาะยาคู่กับฮักกระสูนกันแล้วคนหลายแฮงเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นแบบ เพิ่นอหย่างก็เพิ่นเต้าโฮมบ้านมาเพราะว่าเพิ่นอยากอ่าเพิ่นที่สร้างหนทางเนาะ เพราะว่าเจ้าเมืองเพิ่นเพิ่นนะเพิ่นอยากให้เห็นหนทางให้แล้วเพิ่นก็เลยแบบเต้าโฮมมัน แบบว่าเขาเอิ้นหยังก็เต้าโฮมปัจจัยจากประชาชนภายในบ้านเนาะ เพื่อเหตุอ่านพระขาวแล้วก็ได้บุญพร้อมแล้วก็ได้ได้อ่า
เฮาสิได้หนทางใหม่
ได้ผลตอบแทนอืมได้หนทางใหม่พร้อม
และก็เพิ่นก็เตรียมใส่สิออกพรรษามื้ออื่นนี้
เออเพิ่นเตรียมบุญที่ออกพรรษาแล้วก็มีรำวงพร้อมน่าจะไปฟ้อนรำวงชาวนุ้ยกับสาวฝนน่าจะเจอกันอยู่หน้าฮ้านก็เห็นมีมีรำวงมีทะลุดแบบเป็นบุญประเพณีเลยนะพี่น้องแบบเป็นบุญคือแบบอยู่แถวแถวภาคอีสานเนาะเพิ่นมักเห็นเนาะบุญแบบแบบนี้ค่ะเนาะ มาวันนี้ไปพบกับเอื้อยเอื้อยป้ามุ้ยกันเลยพี่น้อง ป่าเฮามามื้อนี้เฮาก็ได้เห็นเอ่อเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยสองคนผู้หญิงสองคนที่เขาคิวกับสาวนุ้ยเนาะที่เพิ่นแต่กี้เพิ่นเคยมาอยู่กับสาวปามุ้ยเนาะเพราะว่าสาวปามุ้ยหับหับเลี้ยงเด็กน้อยในแต่กี้เนาะแล้วก็ ก็เลยเห็นเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมาแสดงวรรณคดีเนาะโรงเรียนโรงเรียนอะไรอย่างเกาะโรงเรียนแสนดีโรงเรียน โรงเรียนแสนดีแล้วก็เพิ่นก็เลยเมื่อน้ำเฮาสาวปามุ้ยก็เลยเอาเพิ่นเมื่อส่งให้แม่เพิ่นอยู่ตลาดเนาะแม่เพิ่นนำหาที่สิตายคือว่ากำลังลูกเพิ่นแต่จริงบ่แม่นเนาะสาวปามุ้ยเอาเมื่อหายเนาะ ก็เฮา พี่น้องตอนนี้เห็น เอฟ ซี พี่น้องตอนนี้เห็น เอฟ ซี สาวนุ้ยอยู่แคมป์ทางนะ
เอฟ ซี บ่ได้แม่นคนอื่นดอกหมู่เพิ่นเองพี่น้อง
เอฟ ซี ก็เหมือนไปของสาวกล้วยกับบักกิโน่เพิ่นว่าเพิ่นก็สิเฮ็ดช่องในสาวกล้วยกับบักกิโน่ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดช่องแล้วเพิ่นเพิ่นสิมาข่าวช่องกับเจ้าอยู่เด้อเพิ่นบอกให้มันบอกให้ข่อยฝากช่องให้เพิ่นอยู่เนาะเพิ่นสิเอาผัวเมียเลยอันพี่น้องแต่หมู่ซันนี่ก็สิเอาผัวแล้วเนาะยังแต่ซันนี่กับสาวพลยังบ่มีผู้ใดเอา ยังหาหาผู้บ่าวหาผัวอยู่เนาะพี่น้อง เอาฮอดแต่
สบายดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเด้อซึ่งว่ามื้อนี้น่ะป้ามุ้ยน่ะ ได้ไปลงวัดกับน้องนุ้ยและก็น้องเมย์น้องฝนและก็ อ่าน้องนิกเนาะซึ่งว่าบ้านเฮาน่ะเพิ่นจัดงานบุญออกพรรษามื้ออื่นนี้และเพิ่นให้แต่ละครอบครัวน่ะ เอาต้นและก็ผ้าขาวลงไปเนาะทุกๆเรือนก็คือทุกๆหลังคาและก็ป้ามุ้ยก็ได้ไปและก็ ก็คืออ่านนั่งนางฝนกับนางเมย์น่ะเคยมาอยู่กับเฮาก็คือเฮาได้เลี้ยงเพิ่นตั้งแต่ยังน้อยๆเฮาเป็น เฮาเป็นคนเลี้ยงเด็กอันนี้พี่น้องก็คือน้ำฝนกับนางเมย์เลยกะซึ่งว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษของเพิ่นเฮาไปเฮาไปแหละมันเป็นมื้อที่เพิ่นแสดงเต้น เพิ่นเต้น TikTok แล้วก็มีรายการพ่อเนาะเฮาก็ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ซึ่งว่าเฮาไปนะเฮาว่าสิถ่ายตอนกะเกียมแต่งผ้าขาวผ้าขาวให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่า เฮาบ่ได้ถ่ายย้อนหยังย้อนว่าเฮาไปฮอดน่ะ อ่ามันใกล้มันใกล้โมงที่แต่งแล้วมิตาเฮาเฮาเห็นเป็นถุงยางแล้วเฮาก็เคนให้ยกมือเลยเนาะมันก็ ให้พรเฮาแล้วก็ให้เฮาหยาดน้ำอีหยังแล้วเฮาก็พากันเกียมมา ซึ่งว่างานบุญที่เพิ่นจัดก็ถือว่าใหญ่เติบเพราะว่าทุกคนในหมู่บ้านน่ะจะได้ไปเฮ็ดผ้าขาวเบิดทุกคนเลยพี่น้องแม้แต่เฮือนเฮาก็ได้ไปเนาะเฮาก็ได้ไปเฮ็ดแล้วก็เฮาก็เอาน้องนุ้ยไปนำแล้วก็ น้องๆนักเรียนกลับไปหลายคนเพราะว่าเพิ่นไปฟ้อนเนี่ยตอนแรกเนี่ยมีฟ้อนอีกแบบคือปีกายเนี่ยแบบไอ้โศกฟ้อนเลยพี่น้องแต่ว่า ปีนี้ไอ้โศกบ่ได้ฟ้อนเลยเฮาก็เลยไปตะเวนแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดแตกต่างกว่าปีกายนี่เพราะว่าปีกายนี่นะ เพิ่นนะบ่ได้ให้แต่ละเฮือนแต่งผ้าขาวเนาะปีนี้เพิ่นให้แต่ละเฮือนแต่งผ้าขาวเพราะว่าการที่ให้แต่ละเฮือนแต่งผ้าขาวนี่มันก็ลดผ่อนแบบว่าเก็บเงินแต่ละเฮือนเลยก็แล้วแต่แล้วแต่จิตใจใส่ศรัทธาของไผมันเนาะว่าอยากใส่เท่าไรอยากแต่งซำใดก็คือผ้าขาวก็อยากอุทิศให้ไผเนาะอันนี้มันก็บ่ได้บังคับไผและเพิ่นก็ให้ทุกคนนะเฮ็ดเนาะเพื่อเฮ็ดบุญกุศลให้ผู้ที่มีพระคุณต่อเฮาแหละเนาะพี่น้องเนาะและเฮาก็ได้ไปกับน้องนุ้ยซึ่งว่าตอนนี้น่ะน้องโซกก็อยากไปบุญส่งเฮืออยู่สวรรณเขตแต่เฮาบ่ฮู้ว่าสิได้พาน้องไปบ่มาลุ้นกันตอนนี้ก็ค่ำแฮงเลยแหละพี่น้อง ตะเวนกันค่อนข้างแบบว่าตกดินแล้วเพราะว่ายามนี้ยามหนาวเนาะแต่ว่า สองสามมื้อมานี่บ่ได้หนาวเลยพี่น้องฮ้อน คือฮ้อนแฮงขนาดเลยแบบว่า คือยามฮ้อนเลยอะนะ แต่ว่าเฮากับปรับสภาพบ่ทันแล้วก็เห็นหลายๆคนเป็นไข้เนาะ แล้วก็งานงานบุญวัดที่เฮาไปมื้อนี้น่ะ คนก็หลายเลยกะ เฮาก็ได้เจอน้องๆนักเรียนเฮาก็ได้ถามเพิ่นเพราะว่า ตะกี้น่ะเฮาเคยเลี้ยงเพิ่นเด้พี่น้องแบบว่าตอนที่เพิ่นอายุอ่ะสองปีสามปีแล้วเพิ่นมาอยู่กับเฮาเฮาไปหับเลี้ยงเด็กหั้นเนาะแต่อันเพิ่นหายังจื้อเฮาพี่น้อง เขาบ่สิขอเราอ่าเพิ่นหายังจื้อเฮาเฮาไปฮอดแล้วก็เพิ่นก็กอดอีสังเฮาแล้วก็เพิ่นก็ทักทายเฮาเพิ่นก็ยังบ่ลืมบุญคุณที่เฮาเลี้ยงดูเพิ่นตั้งแต่น้อยนะป้ามุ้ยก็ซาบซึ้งแต่ก็ทางทางอันบ้านที่ป้ามุ้ยเคยเฮ็ดเวียกนำหั้นนะ เพิ่นก็บอกว่าให้เฮาอ่าถ่ายลง ลงคลิปนำเพื่อเพื่อไปอันเป่าประกาศแล้วก็ไป ไปโปรโมทให้เพิ่นนำเนาะว่านักเรียนของโรงเรียนเพิ่นน่ะมีแต่เด็กๆที่น่าฮักแล้วก็มีความสามารถหลากหลายเนาะว่างที่เฮาไปเฮ็ดเวียกนำน่ะเพิ่นก็ดีกับเฮาเนาะเพียงแต่ว่าเฮาหัก เฮาอะบ่ ก็คือตอนที่ป้ามุ้ยไปเฮ็ดเวียกกับเพิ่นน่ะป้ามุ้ยน่ะจบแต่มเจ็ด จบแต่มเจ็ดและสามารถเอาได้แต่เด็กน้อยเฮาบ่ได้จบครูเด้พี่น้องก็เอาอยู่ห้องเลี้ยงเด็กแบบว่าพ่อแม่เพิ่นค่าเวียกแล้วเพิ่นเอาไปฝากเฮาเอาได้ แต่ว่าสิให้เฮาสิ่งเฮาสอนนี่เฮาบ่ได้สอนดอกเพราะว่าเฮาบ่ได้จบหลักสูตรครูมาเนาะเฮาก็เฮ็ดตามเฮาเฮ็ดได้และบัดนี้น่ะ ทางทางเมืองหรือว่าทางอัน เพิ่นมีระเบียบออกมาใหม่และให้เฉพาะคนที่จบครูและเฮาก็เลยได้ออกมาเฮาก็เลยได้ต้องไปหาเฮ็ดหาเวียกเฮ็ดงานทำใหม่ๆเนาะเวียกตัวนี้เฮาก็เลยบ่ได้เฮ็ด และก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องฝากให้พี่น้องเป็นกำลังใจเฮาอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อสบายดี บ๊ายบาย